ษัททริปเปิลทูจำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับชิดหมอครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมม
ครับมีอีเมล
ี อีเมลเข้ามาอีกแล้วนะครับจากคุณปุ๋ยนะฮะคุณปุ๋ยตอนนี้อายุ
มาอีกแล้วเรื่องอะไรฮะเรื่องอะไรฮะ
21 นะครับแต่ว่าปวดหลังมากนะฮะ
ยังเด็กอยู่ เด็กปวดหลังเหรอ
มักจะปวดหลังบ่อยๆนะครับเวลาตื่นมาเจ็บจนลุกไม่ขึ้นเลยโอ้โห
ครับ โอ้โห
โอเคครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอกันเลยนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับผม
นายแพทย์นันทเดช หิรัญยัษฐิติ ศัลยแพทย์กระดูกและข้อ
มีคนเขียนมาถามเราเกี่ยวกับเรื่องของเขา
ปวดหลัง
ปวดหลังนะฮะชอบปวดหลังตื่นเลยมันจะเจ็บจนลุกไม่ขึ้นเขาบอกว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นนี่ปวดหลังมันเกิดจากอะไรได้บ้างคุณหมอครับปวดหลัง
ครับเอางี้ขอพูดภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้เหมาะกับคนกลุ่มใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ ฮะฮะ
เวลาปวดหลังเนี่ยโดยทั่วไปแบ่งคร่าวๆเนี่ยอาจจะเป็นจากแบ่งได้สัก3อย่างนะครับ
ครับครับ
สามอย่าง
ปวดจากกล้ามเนื้อนะครับปวดจากกระดูกและข้อต่อนะครับ
โอเค
อ๋อ
แล้วก็ปวดจากเส้นประสาท
ครับครับ
นะครับ
สามอย่างนี้
ครับ
3อย่างนี้
ครับ
นะครับกล้ามเนื้อนี่ก็บิดแบบตรงไปตรงมาคือโดนอย่างโดนกระแทกว่าลื่นหกล้มในห้องน้ำหลังกระแทกอะไร
อ๋
อ๋
อันนี้ก็จะมี
อ
อ
แผลบาดเจ็บหรือว่ามี
มีสาเหตุ
รอยช้ำใช่ครับ
มีสาเหตุมีรอยช้ำ
มีรอยช้ำมีรอยช้ำ
กดเจ็บชัดเจนนะครับแต่อีกแบบนึงที่พบเยอะกว่าคือเป็นทางอ้อมคือมีการอักเสบของข้อต่อหรือเส้นประสาท
ครับครับครับ
ฮะ
แล้วจากนั้นแล้วมันส่งสัญญาณที่สมอง
ฮะ
สมองรู้ว่าเจ็บก็พยายามจะให้หยุดการเคลื่อนที่ตรงนั้นก็เลยส่งสัญญาณกลับที่กล้ามเนื้อแถวนั้นให้เกิดการเกร็ง นะครับ
อืม
อ๋อ
มันก็จะเกิดการเกร็งข้างหนึ่งบ้างหรือสองข้างบ้างบางทีดูภายนอกมาดามก็ให้ถอดเสื้อดูเพราะว่ายกตัวอย่างมันมีรูปให้ดูนะครับตัวกระเอียงไปข้างพอถอดมาดูปุ๊บเนี่ยจะเห็นรอย
ฮะ ครับครับ โอ้
เอียง
ย่นของผิวหนังข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้างหนึ่ง
ฮะฮะ
นี่
อันนี้
นะครับ
ไงไหล
ไม่เกี่ยวกับความแก่ใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ให้คุณดูไหล่เขาดิเห็นไหมไหล่เขา
เออไหลเปี้
นะครับ
เอียงเห็นไหมนี่แต่นี่
ยไหลเปี้ย
นะครับ
เห็นไหมเขาเอียงนะ
บางคนชัดกว่านี้อีกบางคนเดินแบบ
เอียงเลย
เอียงอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ
เหมือนมันจะมีเรื่อง มันจะมีเรื่องตลอดเวลา
แต่ถ้าใส่เสื้อไม่เห็นนะครับใส่เสื้อมองไม่เห็นเพราะว่า
เอา
อ๋อ
อย่างคนนี้ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามีอะไรพอถอดเสื้อมาถึงจะเห็นว่าไหล่ตัวแกเอียงไปอีกข้างหนึ่งอันนี้เป็นจากกล้ามเนื้อเหมือนกัน
ถอดเสื้อมา
อ่า
นะครับนะครับนี่คือกลุ่มของกล้ามเนื้อ
อ๋อฮะฮะ ครับครับครับ
กลุ่มกล้ามเนื้อ
ครับ
ทีนี้กลุ่มของที่
กระดูก
หมอว่ากระดูก
ครับ
แม่แค่ปวดหลังนี่มันยังเกิดได้จากหลายแบบเลยนะครับท่านผู้ชม ว่าแต่ว่าถ้าปวดหลังที่เกิดจากกระดูกนั้นจะเป็นอย่างไรได้บ้าง ค่อยกลับมาชมกันต่อครับ ช่วงนี้ไปชมช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
ไม่ไหวขับอย่างนี้จะตายเลยลูก ไม่รู้ไม่เป็นไรร้านไม่ไหว
เมารถใช่ไหมคุณลุงเมารถใช่ไหมครับ
ไม่
คุณลุงเมารถใช่ไหม
ไม่ใช่
คุณลุงเมารถ
ไม่ใช่โอ้ไม่
คุณหมอครับคุณลุงเมารถครับเนี่ยเมารถมันเกิดจากอะไรครับแล้วก็มีวิธีการแก้ไขยังไงครับคุณลุงครับคุณลุงใจเย็นครับ
คือไม่ โอ้ ไม่ไหวครับ ครับ
อาการเมารถก็เป็นเกิดเนื่องจากการเสียศูนย์ของระบบการทรงตัวของเรานะครับโดยความรู้สึก การทรงตัวของคนเราเนี่ยนะครับจะมีการรับรู้มาผ่าน3ระบบก็คือการมองเห็นทางสายตาจากหูชั้นในนะครับซึ่งจะบอกเกี่ยวกับการทรงตัวของศีรษะแล้วก็กระดูกข้อต่อต่างๆซึ่งก็จะทำให้เรารับรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว3ส่วนนี้ก็จะเข้าไปที่สมองเราแล้วบอกเราว่าเรากำลังอยู่ในท่าทางอย่างไร ถ้า3อย่างนี้บอกเราเพี้ยนกันนะครับอย่างเช่นในกรณีเมารถ โดยมากมักจะเกิดกับคนที่นั่งรถไม่บ่อยนะครับหรือเป็นคนที่ขึ้นรถแล้วชอบอ่านหนังสือนะครับขณะที่เรามองไปที่หนังสือเนี่ยตาเราอยู่นิ่งเพราะฉะนั้น ตาบอกว่าเรากำลังอยู่นิ่ง แต่หูซึ่ง เคลื่อนไปตามที่รถวิ่งไปเนี่ยจะบอกว่าเราเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นมันเกิดความสับสนขึ้นในระบบ การทรงตัวของเราเราก็จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะได้ วิธีแก้ง่ายๆนะครับก็คือเรามองไปข้างนอกหน้าต่างครับมองไปที่ไกลๆหน่อยให้ตาเนี่ยเรารู้เหมือนกับที่หูบอกว่าจริงๆแล้วเรานั่งอยู่ในรถแล้วกำลังเคลื่อนที่ไป แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถเกิดการฝึกฝนได้ถ้าเกิดเราทำอยู่บ่อยๆแล้วทำ อย่างที่หมอได้แนะนำเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดการปรับตัวแล้วสามารถที่จะอ่านหนังสือในรถโดยที่ไม่เกิดอาการเมาได้ครับ
เห็นไหมคุณลุงผมบอกแล้วเวลาคุณลุงนั่งรถเนี่ยมองตานี่มองไปไกลคุณลุงเข้าใจไหมมองไปไกลนะประสาทมันสัมพันธ์กับตาหูคอจมูกต่อมหมวกไตไส้ติ่งถุงน้ำดีแล้วระบบปอดมันจะเข้าใจคุณลุงทุบรถทำไม
โอ้โห มองไอ้ มอง ตา ไม่ใช่ คือไม่ใช่ลุงไม่ใช่ ลุงเคาะ
ทุบรถทำไมครับคุณลุงอย่านะ
ป๋าขาป๋าขา
คุณลุงเชื่อผม
ป๋าขา
เอามาพอดีนะ
ขึ้นรถเลยค่ะป๋าขา
อะไรคุณลุง
สนุกมากเลยค่ะเมื่อคืนนี้
คุณลุงมาจากต่างจังหวัด
ไป จ่อไปกัน
ซื้อแหนมมาใช่ไหมคุณลุง
โอ้โหนี่
ไปซื้อแหนมมาใช่ไหม
ดาวโคโยตี้
ฮะอะไรนะ
ดาวโคโยตี้
หนูเป็นโคโยตี้ค่ะเมื่อคืนก็มาเที่ยวร้านหนูมาทั้งคืนเลยค่ะ
ไปดื่มมาไม่ได้เมารถเมาราไปดื่ม
ไปต่อกันเถอะค่ะป๋า
เดี๋ยวตกลงคุณลุงไม่ได้เมารถ
ไม่ได้เมารถ
เมาเหล้า
เมาเหล้าเยอะอ้วกอย่าอ้วก
เมาเหล้าอ่ะ โอ
โอ้เนี่ย
้
ดื่มกันสักแก้วหนึ่ง
ทั้งคืนเลยเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ เฮ้ยไปเที่ยวด้วยกันเหรอ
ป๋าขาไปขึ้นรถเลยค่ะ
เต้นเดี๋ยวไป มาทีเดียวโอ้ยไป รถ
ป๋าขาทั้งคืนค่ะวันนี้อีกวันค่ะ
เอาจะด้วยรอด้วย
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล
วันนี้กลุ่มของที่หมอว่ากระดูก
กระดูก ครับกระดูกต้องขออนุญาตโชว์
ครับครับ
กระดูกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับอันนี้ของช่วงล่างของเอวนะครับต้องให้ดูก่อนว่า
ช่วงล่าง
ถ้าทั้งอันเนี่ยเป็นแบบนี้
อันนี้กระดูกสันหลัง
ทั้งอันนะครับที่ยกมาให้ดูเนี่ยเป็นช่วงเอวช่วงล่าง
ครับ
นะครับกระดูกเอวก็มีอยู่5ปล้อง ทีนี้ เวลาดูช่วงล่าง
อ๋อกระดูกเอวมี5ปล้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับ
เราจะเห็นว่ามีข้อต่อเล็กๆ2อันข้างหลัง
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่กันผ่านหมอนรองกระดูกอีกอันหนึ่ง
ครับ
นะทุกอันก็จะเป็นแบบนี้เสมอนะครับกระดูก
ครับ
อ๋อ
หมอนรองกระดูกแล้วกระดูก
ครับ
จะเห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกระดูกผ่านทางหมอนรองกระดูก
ครับ
มีข้อต่อเล็กๆ2ข้อ
ครับ
อันนี้นะครับก็อยู่ลักษณะแบบนี้
คือจริงๆแล้วเขาก็จะไม่มีเดือยด้วยถูกไหมคุณหมอ
ไม่มีครับไม่มีครับ
จะไม่มีเดือยเสียบด้วยนี่ท่านผู้ชมครับก็จะไม่มีเดือยเสียบอย่างนี้นะก็จะเป็นอย่างนี้เลยเพียวๆอย่างนี้เลย
ไม่มีครับ ครับ
ต่ออันต่ออันนะวางอยู่บนหมอนรองกระดูกอย่างนี้เห็นไหมฮะวางอยู่บนหมอนรองกระดูกอย่างนี้เพิ่มวางไปแล้วก็อีกอันก็มาซ้อนซ้อนซ้อนลงไป
ใช่ครับ นี่คือหมอนรองกระดูก
ครับ
ครับ
เวลาเรายืนขึ้นก็เป็นแบบนี้มีแรงกดแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ในช่วงเอวเนี่ย 80% น้ำหนักตัวเราเนี่ยจะลงผ่านทางด้านหน้า คือผ่านทางหมอนรองกระดูก
ครับ
20% ถึงจะมาผ่านข้อต่อข้างหลังนี้
ครับ
ข้อต่อคือหมายถึงตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับนี่เวลาเราบอกว่าเจ็บ
ครับครับ
มักจะเจ็บทางเรื่องของข้อต่อคือมาจากตรงนี้เองข้อต่อตรงนี้
อ๋อข้อต่อมันเบียดกันนะฮะ
นะครับ ใช่ครับอย่างเช่นพอเราอายุเกิน
ครับ
30 ไปแล้ว
ครับ
หรือว่ามีอุบัติเหตุเลยแล้วก็ตามแต่ที่ทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยเริ่มแห้งลงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะทรุดแบบนี้ คราวนี้แต่เดิมน้ำหนักมันเคยลง 80-20 ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
มันไม่ใช่แล้วอาจจะเป็น
โทษ
60-40 ขึ้นมาเพราะฉะนั้นข้อจะเข้ามาใกล้ขึ้นมากขึ้น
ครับ โทษนะครับคุณหมอคือนี่ถ้าแยกมาเป็นชิ้นๆนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่คุณหมออธิบายบางทีอย่างนี้คือจะ มันจะตรงนี้ใช่ไหมคุณหมอที่คุณหมอว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงข้อต่อคือตรงนี้
คือข้อต่อตรง ใช่ครับใช่ครับทีนี้
หลายคนบอกว่าคุณหมอบอกพูดถึงข้อต่อไปคิดว่าตรงนี้จริงๆไม่ใช่คุณหมอไปถึงตรงนี้นะ
คำถามนี้ดีวันนี้ดีมากเลยครับเพราะเวลาคนนึกข้อต่อจะไม่นึกถึงเรื่องตรงนี้
ฮะ ครับ
ครับ
ไม่เลยครับข้อต่อจริงเราหมายถึงตรงนี้
อ๋อ
ที่หลังนี้
อ๋อ
อ๋อนี่
เพราะไอ้นี่คือหมอนรองกระดูกขยับให้ดูนะครับสมมติผมยังไม่ได้ออกแรงกดนะครับขยับกระดูก
เนี่ย ครับครับ ดู ปึ๊บ
นั่งตรงนี้อาจจะได้ยินเสียงนิดหน่อยไม่
ปึ๊บ
ครับ
มากนะครับ
ฮะฮะผมนั่งตรงนี้ได้ยินเสียงนะเหมือนก็ถูกันน่ะของมันถูกันน่ะ
ครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมออกแรงกดนิดนึง
นะฮะ อ๋อนี่ยิ่งเลยยิ่งเลย
อ๋อดังละดังละเริ่ม
นะครับเพราะฉะนั้น
โอ้นี่นะฟึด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 
เวลาเราเดินเนี่ยครับเราก็เดินแบบนี้
อ๋อจะแค่คอแคก
นะครับ
อันนี้ก็นี่ธรรมชาติของคนไหมหรือว่า
ไปเรื่อย
มันของนี่ตัวนี้นี่ทำให้มันเวอร์หน่อยครับความเป็นจริงมันไม่ถึงมันไม่มีใครเดินบิดแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าคนมีหน้าท้องนะครับ
ไม่ถึงขนาดนี้แต่ถ้า อย่าง
พุงเยอะ
เรา
ผมเงี้ยพุงแอน
พุงเยอะ
ครับ
นี้
มันก็จะต้องออกแรงดึงไปข้างหน้าก็จะแอน
อ๋
อ๋
นะครับ
อ
คนใส่ส้นสูง
อ ครับ
นะครับใส่ส้นสูงยกขึ้นอย่างนี้นะครับ
ครับ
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 ไม่มีใครเดินหัวหน้าทิ่มนะครับเราต้องยืนตั้งฉากเราก็จะแอนหลังเพิ่มขึ้น
ครับ อ่า
อ๋อครับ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 
นะครับเพราะฉะนั้น ข้อแอนเพิ่มขึ้นมันก็จะเข้ามาชนกัน
ครับ
โอกาสพวกนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับก่อนที่จะเริ่มไปปวดหลังของคนที่กลุ่มพวกนี้ก็จะเริ่มมีจากปวดน่องก่อน
อ๋อเริ่มจากนั่นก่อน
ตึงหน้าขาเพราะว่า
ครับ
ร่างกายต้องจัดแนวระเบียบร่างกายใหม่นะครับเราเคยยืนก้มหน้าก็ต้องยืนให้แอนขึ้นนะครับมันกล้ามเนื้อตรงแขนจะเริ่มมาตึงกล้ามเนื้อน่องต้องออกแรงมากขึ้นกล้ามเนื้อสะโพกออกแรงเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
นะครับ อันสุดท้ายถึงเรื่อง
อันสุดท้ายคือเส้นประสาท
เส้นประสาทครับ
ครับ
เอาล่ะนี่ล่ะ
เมื่อกี้ยกให้ดูทีแล้ว
ครับ
ไม่มีเดือยนะครับ
ครับ
กระดูกมันต้องโพรงมีรูแบบนี้
ครับ
เพื่อที่ให้เส้นประสาทไขสันหลังเนี่ยลงมานะครับอันนี้เห็นแล้วว่าเป็นหมอนรองกระดูก
ครับ
ครับ
นะครับถ้าหมอนรองกระดูกมันโผล่ออกมานะครับ มันก็จะโผล่มางี้ ก็จะไปโดนเส้นประสาท
ครับ
นะครับทีนี้โดน
ครับคุณหมอเดี๋ยวขออนุญาตทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยเฟิร์บถ้าสมมุติว่ามันโผล่ออกมา
ได้ครับได้
ปั๊บไปโดนเส้นประสาท
ครับเส้นประสาท
ใช่ครับใช่ครับ
มันปริ้นออกมานะฮะ
ใช่ครับพอโดนเส้นประสาทก็ต้องมาดูแล้วว่าไอโดนเนี่ยคือเวลาก็ทำให้เกิดอาการเจ็บลงขา
ครับครับ
นะครับอันนี้จะเป็นเจ็บหลังแล้วลงขาด้วย
ครับ
นะครับถ้าบอกลงขาด้วย
ถ้ามันโผล่ออกมาจะไม่เจ็บเฉพาะที่หลัง
ครับ
ถูกไหมฮะ
แนวโน้มมันควรจะต้องลงขาด้วย
ลงขาด้วยเพราะว่าเส้นประสาทนี้ไปถึงขาโอ
ใช่ครับใช่ครับ
้
อ๋อ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ มี2อย่าง
ครับ
หนึ่งก็คืออาจจะเพียงแค่ระคายเคือง
ครับครับ
ฮะ
นะครับหรืออาจจะถูกกดทับ ถ้ามันถูกระคายเคืองเนี่ยแนวโน้มก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่ว่าเราให้ยาหรือการรักษาเนี่ยดีขึ้น
อืม อืม
โดยไม่ต้องมานั่งคุยเรื่องการผ่าตัดกัน
อืม
ครับครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมาถูกกดทับเนี่ยอันนี้คงลำบากก็จะเริ่มออกอาการแล้วออกอาการก็มีตั้งแต่ปวด ชาแล้วก็อ่อนแรง
โอ
มีอยู่แค่3อย่างเนี่ยนะครับ
้ ครับครับ
เมื่อเกี่ยวกับเส้นประสาทอยู่3อย่างนี้
สรุปว่าการปวดหลังนั้นเกิดได้จาก3สาเหตุใหญ่ๆดังนี้ครับ 1. ปวดหลังจากกล้ามเนื้อ ซึ่งเกิดได้จากการถูกกระแทกโดยตรง หรือจะเกิดจากทางอ้อมก็ได้ซึ่งก็คือมีการอักเสบของกระดูกหรือเส้นประสาทแล้วส่งสัญญาณไปบอกสมอง สมองก็จะส่งสัญญาณกลับมาบอกกล้ามเนื้อว่ามีการเจ็บ กล้ามเนื้อจึงเกิดการเกร็งและเจ็บขึ้น ถ้าถอดเสื้อดูก็จะเห็นรอยย่นของหลังสองข้างไม่เท่ากันแบบนี้ได้ครับ 2. ปวดหลังจากกระดูกและข้อต่อ ปกติแล้วน้ำหนักของคนเราจะลงมาตรงๆผ่านหมอนรองกระดูกถึง 80% และผ่านข้อต่อด้านหลังอีกประมาณ 20% นะครับ แต่ในคนที่มีปัจจัยที่ทำให้กระดูกสันหลังแอนหรือรับน้ำหนักมากเกินไปเช่นคนที่มีหน้าท้อง คนที่ใส่รองเท้าส้นสูงมากๆจนหลังต้องแอนช่วยหรือในคนอายุมากจนหมอนรองกระดูกที่คอยช่วยรับน้ำหนักเกิดทรุดแล้วล่ะก็ จะทำให้ข้อต่อของกระดูกรับน้ำหนักมากขึ้นและเกิดการเสียดสีจนข้ออักเสบหรือข้อเสื่อมได้นั่นเองครับ 3. ปวดหลังที่เกิดจากเส้นประสาท อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าปกติกระดูกสันหลังของเราจะมีเส้นประสาทลอดผ่านอยู่แล้ว โดยที่กระดูกแต่ละปล้องนี้ก็จะมีหมอนรองกระดูกคั่นอยู่ และการปวดหลังจากเส้นประสาทนี้ก็จะเกิดได้จากหมอนรองกระดูกแตกจนมีเจลมาระคายเคืองเส้นประสาท หรืออาจเกิดจากหมอนรองกระดูกนี้เคลื่อนมากดทับเส้นประสาทเลยครับ ซึ่งถ้าปวดหลังที่เกิดจากเส้นประสาทแล้วล่ะก็จะมีอาการหลักๆคือปวดหลัง ขาชาหรือขาอ่อนแรงนั่นเองครับ
คุณหมอทีนี้เรามีวิธีการตรวจไหมปวดหลังเนี่ย
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับว่าคุณหมอจะมีวิธีการตรวจและรักษายังไงบ้างแถมยังมีเคล็ดลับการดูแลตัวเองอีกด้วยครู่เดียวครับ 4
คุณหมอทีนี้เรามีวิธีการตรวจไหมปวดหลังเนี่ย
ไก่เดี๋ยวรบกวน
เอ็กซเรย์ก่อน
เอ็กซเรย์เหรอ
ไม่
ยังครับยังครับ
ยัง
ยังครับ
ยังไปตรวจ
ไม่ใช่ว่ามาถึงก็เอ็กซเรย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณหมอนะ
ไม่ครับไม่ครับ
ตรวจเบื้องต้นก่อน
ถามเราคุยกันก่อนให้รู้ก่อนว่าจะสงสัยอะไร
พฤติกรรมดูพฤติกรรมนี้เหรอ
แล้วค่อยครับผมแล้วก็ดูตรวจร่างกายตรวจร่างกายเสร็จค่อยมานั่งดูถือจำเป็นแล้วลองเอ็กซเรย์
อ๋อ
โอเค
นะครับ
ตรวจร่างกายก่อน
ครับงั้นเดี๋ยวเชิญเลยนะครับ
และตอนนี้คุณหมอก็จะทำการตรวจร่างกายของคุณกิ๊กล่ะครับ ซึ่งก็ต้องให้คุณกิ๊กถอดเสื้อก่อน แล้วคุณหมอก็จะตรวจดูอย่างละเอียดเริ่มจากดูตำแหน่งของไหล่และรอยย่นที่หลังว่าทั้งสองข้างนั้นเท่ากันหรือไม่ และก็ยังต้องดูแนวกระดูกสันหลังว่ามีการคดหรือเปล่าด้วยครับ นอกจากนั้นคุณหมอก็จะลองให้แอนตัวและเอียงตัวซ้ายขวาเพื่อเพิ่มแรงกดให้กระดูกเอวแต่ละข้าง แล้วดูว่ามีการปวดตรงไหนหรือเปล่า แถมยังให้คุณกิ๊กลองก้มหน้าเอามือแตะพื้นแบบนี้ด้วย เพราะคุณหมอบอกว่าถ้าคนที่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็จะไม่สามารถก้มแบบนี้ได้เลยล่ะครับ
อันนี้ก็ตรวจไป
ครับ
เรียบร้อยไม่มีอะไร
ครับ ในแง่ของการรักษานะครับสมมติว่าถ้าเกิดเป็นจาก
ครับ
กล้ามเนื้อ
เฮ้ย
โลโก้ถอดไว้
ใครเอาโลโก้คุณหมอเอาโลโก้ออกไปไหนป่ะครับโลโก้มันมี
ขโมยโลโก้
มันต้องมีมันจะเขียน
นี่
เอาอยู่นี่เดี๋ยวด้านนี้เดี๋ยวเราเลาะด้านนี้ออกมาไว้ทางนี้ก่อนเดี๋ยวเราหาที่เลาะก่อน
ไหน ตลกเลยคุณเนี่ย
หมอยังหัวเราะเลย
<laughs>
ต่อไปคืออะไรฮะคุณหมอฮะ
การรักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัญหาคืออะไร
ครับ
ครับครับ
นะครับ ว่าเป็นกล้ามเนื้อเป็นข้อต่อหรือว่าเป็น
โอเค
เรื่องของเส้นประสาท
ครับ
ครับครับ
นะครับ ถ้าเส้นประสาทมันก็อย่างที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าเราเห็นอยู่ถ้ามันแค่ระคายเคืองนะครับอาจจะเป็นใช้ยากินยาฉีดก็คงอาจจะช่วยได้
เป็นหนักๆ
อ๋อ
ใช่แต่ถ้ามันถูกทับเนี่ยคงไม่แคล้วคงมาพูดเรื่องการผ่าตัดกัน
โอ้
นะครับ
ถ้าเป็นที่ตัวกระดูกและข้อ
ก็เราก็พยายามประทังยืดเวลาให้นานที่สุดโดยการวิธีการหนึ่ง สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องระหว่างใช่ครับระหว่างลดน้ำหนักกับการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อมาก่อนสร้างก่อนนะครับ
อ๋อออกกำลังกาย ฮะ อืม
คำว่าสร้างนี่ไม่ได้ให้เป็นซิกแพคเมแบบหน้าท้องเต็มนะครับ
อ่า
ครับ
แค่โทนกล้ามเนื้อตึงขึ้นเนี่ยก็จะดีขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับโทนกล้ามเนื้อตึงขึ้นก็จะดีขึ้น
คุณหมอสร้างกล้ามเนื้อที่หน้าท้องมันก็ต้องไปซิทอัพอะไรอย่างเงี้ยพวกปวดหลังเขาจะซิทอัพไหวเหรอ
ใช่ครับ อันนี้แหละครับการซิทอัพในคนปกติซิทอัพอย่างนี้ใช่ไหมครับขึ้นมาหมดใช่ไหมครับในคนปวดหลังเขาก็จะมีท่าซิทอัพที่ไม่เหมือนคนปกติ
ฮะฮะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
และการทำซิทอัพเพื่อสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้ตึงสำหรับคนปวดหลังนั้น ก็ทำโดยการนอนวางแขนทาบบนหน้าอกแล้วเอาอีกมือมากำมือที่ทาบไว้ ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้หลังงอขณะทำการซิทอัพนั่นเองครับ
ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกันนะครับคือการท่าลุกนั่งจากเก้าอี้เวลาลุกนั่งคนอื่นทั่วไปเขาลุกแบบนี้กัน
ฮะ
ครับครับ
ใช่ไหมครับจะเห็นมีการขยับ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเขาลุกทางด้านหน้ามีโหลดกับหลังเยอะนะครับแต่สิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับมี2วิธีวิธีหนึ่งคือลุกไปทางด้านข้างสังเกตดูหลังผมนะครับ
ครับ
ฮะ อันนี้คือ
นี่ท่าลุกด้านข้าง ถ้าจะนั่งนะครับ
จะดีกับ
หลังกับหลังครับท่านั่งใหม่นะครับอันนี้ดูท่านั่งนะครับท่านั่ง
หลังเหรอฮะอ๋อเหรอฮะ ครับ
มาจากด้านข้างนะครับ
ครับ
เห็นความแตกต่างไหมครับผมลุกไปด้านซ้าย
อืม
ผมนั่งนะครับ
อ๋อ
ความแตกต่างที่เกิดขึ้นคือจะเห็นว่าหลังช่วงบนผมตรง
นิ่ง
ครับครับ
ผมจะใช้ขาช่วงล่าง
ฮะ
นะครับวิธีทำเอามีอีกอันหนึ่งเข้าทางหน้าตรงสมมติผมจะนั่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ผมจะนึกว่าผมเดินลงบันได
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมเดินลงบันได แล้วผมก็ พิงนะครับ
ครับ
ถ้าผมจะลุกขึ้นยืนผมนึกผมเดินขึ้นบันไดนะครับผมหันด้านนี้ก่อนนะครับตาผมมอง
ครับ
ขาผมถอยเตรียมพร้อมนะครับผมมองขึ้นข้างบนผมเดินขึ้นบันได ขึ้น
แต่แบบสมมติโต๊ะไปนั่งร้านอาหารใช่ไหมโต๊ะติดๆกันอย่างนี้ปุ๊บเรา
อ่า
ครับ
ลากออกมาปุ๊บเลยอย่างนี้ มันก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่
เพียงแต่ว่ามันเราไม่ชินนะ
ไม่ชินไม่ชิน
แต่เราฝึกได้นะคุณหมอเนาะ
ตอนนี้คุณกิ๊กรู้แล้วไงครับ
อ่าใช่พอเรารู้ปั๊บ
พอคุณกิ๊กรู้ปุ๊บ พอรู้แล้วเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก่อนรู้กับหลังก่อน
เราก็จะทำมา คือแต่ก่อนก็คือแบบเฮ้ยเป็นไงวะเฮ้ยนี่
กับหลัง ใช่ครับ
นี่
อืม
นี่คือท่าธรรมชาติเราอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ครับถึงบอกว่าพอฝึกวันสองวันนะครับมันจะเป็นนิสัยไปเลยพอนั่งปุ๊บก็
ฮะ
ดูก็ทำปกติครับไม่เห็น
ไม่รู้สึกอะไรแต่ตอนนี้คือเราไปเกรงเนี่ยมันก็เลย
ไม่มีใครรู้หรอกครับคนไม่รู้หรอกว่า
อ่า
ดูไม่ธรรมชาติดูเหมือนหุ่นยนต์หรือว่า
อ่า
ครับ
ใช่
และในคนที่ปวดหลังมากๆก็ต้องช่วยด้วยการใส่เสื้อพยุงหลังแบบนี้ครับ ซึ่งตอนใส่ก็ต้องใส่ให้ถูกวิธีด้วย คือต้องยกขาขึ้นข้างหนึ่งซะก่อน เพื่อหาตำแหน่งของข้อสะโพก ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือใส่ให้ขอบล่างของเจ้าเสื้อพยุงหลังวางลงบนโคนขาที่ยกไว้นั่นแหละครับ
ดูแข็งแรงคุณหมอดูแข็งแรง
พอใส่ปุ๊บเนี่ยนะครับจากเดิมที่เคยโค้งอยู่แบบนี้นะครับมันก็จะเหยียดขึ้นนิดนึง
เหมือนฟิตเลย
แรงที่เคยกดตรงข้อเนี่ยจะน้อยลงก็
อ๋อ
อ๋อ
จะสบายขึ้นแต่ว่าใส่ช่วงกลางวันไม่ต้องใส่นอนใส่ก็ไม่ต้องใส่
อ๋อ
บางคนใส่แค่ 2 ไม่ต้องครับบางคนใส่แค่
เอาใส่นอนไม่ต้อง
2-3 วันบางคนใส่แค่อาทิตย์เดียวไม่ต้องใส่นานครับ
อ๋อเพราะว่านอนมันไม่ได้แบบทิ้งดิ่งอย่างนี้อยู่แล้วมันนอนราบไปอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็เหมือนกับเป็นการให้โอกาส
คือนี่คือช่วยแบบว่าให้กระดูกมันไม่กดลงมาเป็นแอ่นอย่างนี้ถูกไหมฮะทำให้ข้อที่มัน
ใช่ครับ
ไม่สีกันที่คุณหมอว่าโอ้ครับครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้คือ ถ้าทำตามนี้ได้เนี่ยเนื่องจากว่าปวดหลังส่วนใหญ่นี่นะครับ
อ่า
บอกเลย 80% เนี่ยหาย
ครับ
80% หายนะครับไม่ต้องผ่าตัด
ครับ อ๋อฮะฮะ
นะครับ
ไม่ต้องผ่าตัด
มี 20% ที่เราจะต้องซีเรียสมากขึ้นเรามานั่งหา MRI เอ็กซเรย์ดูก้มเงยมีหลังหลวมอะไรไหมทับเส้นประสาทตรงไหนหรือเปล่าต้องผ่าตัดไหมเพราะถ้าผ่าตัดก็ต้องไปคุยอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อฮะ
นะครับก็จะผ่านไปเพียงแต่ว่าถ้ารู้วิธีถูกต้องลุกนั่งถูกต้อง
อืม
การใช้ทำไมถึงเกิดปวดหลัง
ฮะ
ครับ
พอเรารู้เห็นภาพปุ๊บเนี่ยไอการใส่พวกนี้เนี่ยหรือการหลีกเลี่ยงการใส่ส้นสูงการหลีกเลี่ยงนั่งที่เตี้ยๆนะครับ
ครับ อืม
มันก็จะดีขึ้น
อืม
ครับครับครับ
นะครับ
โอ้โหวันนี้ได้ความรู้เยอะมากจริงๆชีวิตประจำวันเรานี่แหละนะบางทีก็ทำให้เราสามารถจะปวดหลังได้นะ
เออ เออ
ครับ
โอ้นะ
เออ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะฮะอย่าลืมนะฮะอย่าประนีประนอมกับเรื่องสุขภาพของตัวเอง
ครับ อันนี้สำคัญมากเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนันทเดชหิรัญยัติติ
ครับครับมา
ครับผมครับ
โทษที
ครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
คุณหมอผมอ่านนามสกุลยากเลย
ครับ
มันเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อนะใครที่ปวดหลังยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆสาเหตุมาจากอะไรนี่ก็มาปรึกษาคุณหมอได้ศัลยแพทย์กระดูกและข้อนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ครับ ได้เลย นะครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีมากครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
วันนี้เวลาหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ